สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กนี่ครับเป็นรถเหล็กงานของนี่ครับ MSZ นะคันนี้ก็คือ Volkswagen Amarok ครับเป็นรถกระบะนะครับนี่จะเป็นไซส์รถเหล็กนะ diecast ไซส์ก็จะสเกลอยู่ที่1:32นะครับจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ Pry Me คือตัวเนี้ยเขาจะเปิดประตูได้นะเปิดประตูแล้วมันจะมีเสียงมีไฟด้วยนี่ครับเขาจะบอกคุณสมบัตินะ pullback คือดึงถอยหลังปล่อยแล้วจะวิ่งนะ Open Door เปิดประตูได้ Light and Sound มีเสียงแล้วก็ไซส์ใหญ่ครับคันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะมาดูด้านนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดนะบางรุ่นจะเปิดฝากระโปรงเปิดท้ายได้นะดึงถอยหลังอะไรแบบนี้นะคือ Metal Speed Zone หรือว่า MSZ นี่ครับได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตลิขสิทธิ์รถรุ่นต่างๆแล้วครับนี่ครับมีไฟเปิดประตูได้มีไฟท้ายนะมีเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของคันนี้กันหน่อยนะครับนี่พี่กิตแกะออกมาแล้วครับรถก็จะเป็นรถกระบะนะคันออกสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินประมาณนี้นะนี่มาดูที่ใต้ท้องรถครับ นี่ตรงนี้เขาก็จะเขียนบอกนะเป็น Volkswagen Amarok นะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะรายละเอียดอยู่ตรงนี้ครับ Use under license Volkswagen Amarok นะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบอกตัวนี้ไขน็อตออกแล้วก็ใส่ถ่านแล้วครับ นะนี่เขาจะบอกใส่ถ่าน 1.5 โวลต์ 3 ก้อนนะครับถ่านกระดุมนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยเลยครับนี่มาดูด้านหน้าหน่อย นี่นะโลโก้ Volkswagen ครับไฟหน้าแบบพลาสติกกระจังหน้าไฟตัดหมอกโอ้ ทำมาได้สวยครับรายละเอียดดีมากเลยนะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้เลยครับนี่ครับ มาดูด้านข้างครับตัวนี้โอ้ยล้อแม็กสวยมากนะเป็นล้อยางด้วยนะ นี่ครับกระจกมองข้างก็มีมาให้นะครับสวยเลยนะ เป็นแบบรถ4ประตูนะโอ้ตัวนี้ราวบันไดข้างก็มีนะทำมาให้สวยมากเลย นะครับฝั่งนี้ก็ล้อหลังครับถึงจะเป็นแบบ pullback นะดึงถอยหลังปล่อยแล้วจะวิ่งนะครับ นี่ถอยหลังปล่อยแล้วจะวิ่งนะ pullback นี่ฝาถังน้ำมันนะครับ โอ้ช่วงกระบะนะครับโอ้โหมีราวตรงนี้ด้วยทำมาเท่มากเลยนะ นี่ด้านหลังเขียน Volkswagen Amarok นะตรงนี้นะ นี่ครับ Amarok นะตรงนี้นะครับโอ้โหมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยไฟท้าย แจมเลยนะตรงป้ายทะเบียน Amarok เหมือนกันครับ เฮ้ยสวยสวยสวยนะ นี่ครับล้อหลังนี่ก็โอ้แจมแจมนะล้อแม็ก5ก้านนี่แจมมากเลย ฝั่งนี้เนี่ยสวยครับโดยรวมแล้วสวยเลยนะ นี่ครับ Volkswagen Amarok นะสนใจก็ไปหาซื้อได้ครับตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคือใน 7-Eleven อาจจะไม่มีนะคันนี้ต้องไปที่ห้างนะ ห้างพารากอนห้างที่เอ็มโพเรียมนะครับรถเหล็ก MSZ นะไซส์ใหญ่ถึงจะมีขายนะครับตามเซเว่นจะมีแต่ไซส์เล็กนะตามเซเว่นจะมี1:43ประมาณนี้นะ MSZ 1:43 นะครับนี่สวยนะเขาบอกว่ามีเสียงมีไฟด้วยนะมีเสียงแบบไหน โอ้โห นี่นะ ปิดประตูมา ฮะ แล้วแต่จังหวะนะเนี่ย มาเป็นจังหวะจังหวะนะครับ นี่ในห้องโดยสารก็มีไฟนะดูดิ โอ้โห ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นะ ลองวิ่งดูหน่อยนะ คันนี้นะ ลองวิ่งดูดิ จะวิ่งเจ๋งขนาดไหนนะครับ ดึงถอยหลังนะ ถอยแล้ววิ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห ต้องคอยจับไว้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ โอ้ย คันนี้โคตรสวยเลยนะครับ งาน MSZ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ฝั่งนี้ล่ะ อ๋อ เขาต้องพักนิดนึงนะ มีไฟสีน้ำเงินในห้องโดยสารด้วย โอ้โห อย่างแจ่มเลยครับคันนี้นะ Volkswagen Amarok ครับ ครับ อย่างสวยเลยครับ Volkswagen Amarok งานของ MSZ ขนาด 1:32 ครับ สนใจก็ไปหาซื้อได้ครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ ในเซเว่นไม่มีครับตัวนี้นะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ